หากคุณกำลังมองหาร้านเติม Robux ที่จะทำให้การเล่นเกม Roblox ของคุณนั้นง่ายขึ้น วันนี้ผมขอเสนอร้าน JB Top Up ร้านเติม Robux ที่ผมนั้นไว้วางใจ นอกจากราคานั้นจะคุ้มค่า คุ้มราคา ยังมาพร้อมกับความไวในการเติมเพียง 1-30 นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JB Top Up หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ในคลิปนี้ผมจะออกกำลังกายด้วยพลังของ Robux เพื่อลากสิ่งที่หนักที่สุดในโลกเข้าเส้นชัยกันใน map Strongman Ultra อันดับแรกเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าผมเคยเล่นเจ้า map นี้มาก่อนนะ คือ UI เอ่ยหน้าตาเอ่ยและวิธีการเล่นเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย ไม่แน่ใจว่านี่คือภาค 2 หรือภาค 3 นะครับ เพราะว่าเจ้า map นี้เนี่ยผมเคยเล่นมาก่อนเมื่อนานมาแล้วประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ และตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นภาคใหม่ หรือแรงบันดาลใจ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ ใครที่มีข้อมูลตรงนี้เนี่ยคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้กันได้นะครับ ซึ่งวิธีการเล่นของเจ้า map นี้นะครับจะให้เรานั้นออกกำลังกายอย่างหนักหน่วง ซึ่งตอนนี้เนี่ยดูจากหุ่นของ BennySz ก็รู้ว่าผมแทบจะไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็ไม่มีพลังเลยครับ เขาแนะนำให้ผมนั้นมาลากขนนกอย่างนั้นเหรอ โอ้ ขนนกหนึ่งอันสามารถที่จะลากได้อย่างง่ายดายเมื่อเราสามารถที่จะลากสิ่งของเข้าเส้นชัยนะครับ เราก็จะได้ Energy มาที่ตรงนี้ ตอนนี้เนี่ยผมได้ Energy มาที่ 9 จากนั้นเนี่ยเราก็เอา Energy ที่ได้ครับ หรือว่าพลังที่ได้เนี่ยมาออกกำลังกายเหรอ โอเค ต้องคลิกฮะ1 Energy ก็คือเขาจะใช้ Energy เยอะขึ้นเรื่อยๆครับ เพื่อแลกกับพลัง ตอนนี้เนี่ยผมมีพลังอยู่ที่ 6 แต่ว่าออกกำลังกายต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าออกกำลังกายครั้งถัดไปคือต้องมี 3 Energy นะ ซึ่งวิธีที่เราจะได้ Energy ก็แน่นอนครับ ต้องมาแบกของเข้าเส้นชัย ผมจะลองขนนก 2 อัน ดูเหมือนว่าจะสบายๆครับ และถ้าเกิดผมลาก 3 อันล่ะ โอ้ 3 อันยังได้อยู่นะ 4 อันไปเลย 4 อันอู้ ไม่ไหวฮะ ต้อง 3 อันได้อยู่ครับ แต่ว่าดูจากแขน BennySz กับขา BennySz แล้ว นี่คือร่างกายของคนจริงๆเหรอเนี่ย <laughs> อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น อีกนิดนึง นิดนึง นิดนึง กระโดดช่วย อึบอึบได้มาแล้ว โอ้โห ผมแทบจะหายใจไม่สุดปอดครับ ผมได้ Energy มา 46 จากนั้นเนี่ยก็ออกกำลังกายครับ การออกกำลังกาย 1 ครั้งเนี่ยจะเพิ่ม Energy ไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้จาก 4 ก็จะกลายเป็น 5 ก็คือยิ่งผมแข็งแรงขึ้นเนี่ยก็ต้องการ Energy เยอะขึ้นนะครับ เพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อนะ และตอนนี้ Energy โอ้โห ใช้ 7 อัน พลังมี 15 ครับ ผมจะลองมาลากเจ้าหนังสือพิมพ์อันนี้แล้วกันนะ 1 อัน โอ้ว้าว เดี๋ยวก่อนนะ ถือว่าลากง่ายกว่าที่คิดครับ แล้วก็ได้มา 20 Energy ต่อ 1 อัน ซึ่งเราสามารถที่จะลากหนังสือพิมพ์แล้วก็ขนนกได้นะครับ แบบนี้เลย นี่ลาก 2 อันพร้อมกันแบบนี้ เราก็จะได้พลังที่ไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยก็จะให้ Energy ไม่เท่ากัน แต่เขาแนะนำมาที่ตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะอัปเกรดน้ำหนักได้เหรอ เพิ่มพลังคูณ 2 ฮะ ซึ่งต้องซื้อด้วย Energy นะ ราคา 50 ซื้อมาเรียบร้อยครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็จะออกกำลังกายแล้วคูณ 2 ถูกไหม น่าจะใช่ โอเค ใช่จริงด้วยฮะ จาก 17 ก็จะกลายเป็น 19เป็นแบบนี้นี่เอง ซึ่งเราควรที่จะมาอัปเกรดที่ยกน้ำหนักตรงนี้ด้วยนะ และเดี๋ยวก่อนนะ เจ้า map นี้เขามีสัตว์เลี้ยงด้วยครับ สัตว์เลี้ยงน่าจะเพิ่มพลังในการฝึกนะครับ โอเค เปิดมาเลย 50 Energy ได้เจ้าหนูมา ถ้าเกิดให้ดีได้เจ้าแมวจะดีมากฮะ และเจ้าหนูตัวนี้ครับ เพิ่มพลังเหรอ เพิ่มพลัง 3 และ1/5 หมายความว่ายังไง1/5 เนี่ยน่าจะหมายความว่าเราสามารถที่จะเอาสัตว์เลี้ยงมารวมกันได้นะครับ ถ้าเกิดผมใช้ตัวนี้ก็คือจะบวกพลัง 12 ตอนนี้ผมมี 22 ถ้าเกิดผมกดใส่เข้าไปกลายมาเป็น 31 นั่นหมายความว่าเจ้าหนูตัวนี้จะช่วยผมลากสิ่งของเหรอ ใช่จริงด้วยท่านผู้ชมฮะ การใส่สัตว์เลี้ยงทำให้เรานั้นลากสิ่งของได้ง่ายขึ้น โอเค เดี๋ยวเรามาลองที่ถังขยะอันนี้ครับ 1 อันน่าจะเดี๋ยวก่อนนะ จะบอกว่าสบายก็ไม่สบายครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าจะยังยากอยู่สำหรับ BennySz นะ แล้วก็เรียบร้อยโอ้โหกว่าจะเข้าเส้นชัยฮะ ได้มา 50 Energy ผมคิดว่ามาเพิ่มกล้ามเนื้อก่อนดีกว่าฮะ อ่ะ มาออกกำลังกายครับ ได้ทีละ 2 ตอนนี้พลังมีอยู่ที่ 47 เรามาลองลากเจ้ายางอันนี้ดีกว่าครับ ยาง 1 อันลากแทบจะไม่ไปเลยครับ เอาล่ะ ถ้าเกิดผมอยากที่จะปลดล็อกดินแดนสุดท้ายในคลิปนี้ ซึ่งโอ้ my god มีหลายดินแดนมากๆ ต้องบอกก่อนว่าเจ้าแมปนี้เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะครับ ถ้าเกิดผมอยากที่จะไปดินแดนสุดท้ายในคลิปนี้ก็ต้องเปิดร้านค้าหน้านี้ขึ้นมาครับ ออกกำลังกายอัตโนมัติ 249 Robux อันนี้ผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยจำเป็นนะ แต่ว่าอันนี้จำเป็นครับ Game Pass VIP เพิ่ม Energy 15% แล้วก็เพิ่มโชคนะครับ 559 Robux ถือว่าเป็น Game Pass VIP ที่ราคาแพงนะครับ แล้วก็อันนี้ Faster Premium XP เราจะได้ในเรื่องของเลเวลเยอะขึ้น ราคา 419 Robux ทำไมราคา Robux มันแปลกๆจังเลย แต่ก็ต้องซื้อครับ ใส่สัตว์เลี้ยงได้เพิ่มขึ้น 1 ตัวท่านผู้ชมฮะ ผมย้ำนะครับว่า 1 ตัว 800 Robux ผมบอกเลยครับว่า game pass เจ้า map นี้แพงมากๆนะ ถ้าเกิดเพิ่ม 2 ตัวเนี่ย 899 Robux ซึ่งสัตว์เลี้ยงเจ้า map นี้ก็มีประโยชน์มากๆนะครับ เอาละ 899 Robux และก็เหมือนเดิมครับ คิดจะเติม Robux คิดถึง JB Top Up เติมถูกเติมไวไว้ใจ JB Top Up สนใจใช้บริการเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ แวะไปใช้บริการกันได้ ส่วนอันนี้เป็น game pass ใช้อุปกรณ์เพิ่มขึ้นนะครับ ผมจะยังไม่ซื้อ แล้วก็อันนี้เป็น Golden Bar เพิ่มพลังในการฝึกเหรอ ซึ่งเราสามารถที่จะรับฟรีได้ด้วย แต่ถ้าเกิดผมซื้อ 10 อัน 149 Robux อันนี้ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ดูแล้วกันนะ 149 Robux ไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ และนี่ฮะ นี่คืออุปกรณ์นินจาบานาน่าเพิ่มพลังในการฝึก 60% 1,299 Robux oh my god เดี๋ยวก่อนนะ ราคาแพงมากฮะ game pass แล้วก็อุปกรณ์ของเจ้า map นี้ แต่ก็ต้องซื้อนะครับ 1,300 Robux กลมๆ และนี่คือสิ่งที่ผมตามหาครับ นั่นก็คือเจ้าสัตว์เลี้ยงนะ มีตั้งแต่ 83%เป็นเจ้าแรดฮะ ระดับ epic เพิ่มพลัง 200 เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน 1,000 เลยเหรอ 299 Robux เดี๋ยวก่อนนะ เพิ่มพลัง 1,000 Energy นั่นหมายความว่ามันจะเยอะมากๆ และผมได้เจ้า Rhino หรือว่าแรดมาฮะ 83%เดี๋ยวก่อน <laughs> นี่คือร่างกายของ BennySz หลังใส่เจ้า Rhino ครับ ถ้าเกิดเอาเจ้า Rhino ออก BennySz ก็จะกลับมา <laughs> พุงย้อยแบบนี้ แต่ถ้าเกิดกลับมาใส่เจ้า Rhino ฮะ พลังเพิ่มขึ้นเป็น 1,000 โอเค ผมรู้สึกว่าอันนี้ดูเหมือนว่าจะคุ้มค่าที่สุดในร้านค้าแล้วนะครับ 299 Robux ซื้อมาเลยฮะ กด Equip Best มาด้วย และได้กอริลล่า เดี๋ยวก่อนนะ กอริลล่าตัวนี้ 17% กอริลล่าตัวนี้เพิ่มพลัง 1,000 กับอีก 60 เท่านั้นเองเหรอ ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลย แต่ผมคิดว่าร่างกายผมในตอนนี้นะครับ สามารถที่จะลากเจ้าถังขยะอันใหญ่นี้ได้อย่างแน่นอน และก็ easy เหมือนเดินสวนหลังบ้านนะ ได้ energy มารัวๆครับ 2,000 energy <laughs> ตอนนี้เนี่ยผมน่าจะลากทุกอย่างในโซนนี้ได้นะ เอาละเอามาทุกอย่างเลยครับ อย่างละ 5 อัน ลากแบบ
Nice.
ง่ายมากคุณผู้ชม <laughs> นี่คือพลังของสัตว์เลี้ยงครับ และวิธีที่เราจะไปโซนถัดไปของเจ้า map นี้เนี่ยเท่มากๆครับ ก็คือเราต้องมาที่กุญแจตรงนี้กด E จากนั้นก็ลากกำแพงให้พังครับ เราถึงจะปลดล็อกโซนถัดไปได้ เงื่อนไขเนี่ยมีแค่นี้เองนะ ไม่ต้องมีเงิน ไม่ต้องมี rebirth คุณแค่ต้องมีพลังที่มากพอแล้วก็ทำลายกำแพงได้นะครับ มาโซนที่2ฮะ ตรงนี้คืออะไรเอ่ย ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็น booster ครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมมีเจ้า Gold Bar อยู่ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอซื้อแผ่นน้ำหนักเพิ่มก่อนฮะ ราคา 5,000 Energy ซื้อมาเรียบร้อย โอ้ แล้วก็ลืมเลยฮะ ผมมีเจ้านินจาบานาน่าอยู่ใส่เข้าไป ซึ่งจะบวก 60% Energy ก็คือผมจะออกกำลังกายได้เยอะขึ้นถูกไหมแล้วก็ Gold Bar ผมจะใช้งานยังไงเอ่ย มันน่าจะเป็นของที่กดใช้นะครับ แต่ไม่เห็นจะมีให้ใช้เลย เรามาลองลากสิ่งของในโซนนี้สักหน่อยครับ เริ่มจากของเล่น 5 อันดูซิว่าไหวหรือเปล่า ของเล่น 5 อันครับ อย่างที่คุณเห็นเลย easy <laughs> แล้วก็ยูนิคอร์นครับ 5 ตัวไหวหรือเปล่า ยูนิคอร์น 5 ตัวก็ยังไหวอยู่นะ ผมขอข้ามขั้นมาที่เจ้านี่เลยฮะ น่าจะเป็นบล็อก ABC 5 อัน ถ้าเกิดไหวแสดงว่า
Here we go again.
โอ้ ไม่ไหวครับ 4 อันยังพอไหวอยู่นะ แต่ถ้าเกิดเอาแบบสบายๆเนี่ย 3 อันครับ สามารถที่จะเดินได้คล่องตัว แต่ถ้าเกิด 4 อันเนี่ยมันจะช้าเกินไปหน่อยนะ ได้มากี่ Energy ได้มา 9,000 Energy ฮะ ได้มาเยอะมาก ตอนนี้ผมแวะมาทำภารกิจครับ เพราะว่าภารกิจนี้เนี่ยดูน่าสนใจนะ ภารกิจนี้จะให้เราลากของ 200 ชิ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเหลืออีกแค่ประมาณ 50 ถ้าเกิดเราลากจนครบเนี่ย เราจะได้ดูเหมือนจะเป็นเต่าฮะ ผมอยากจะรู้ว่าเจ้าเต่าตัวนี้เนี่ยคุ้มค่ากับการที่เราจะมาทำภารกิจหรือเปล่านะ ซึ่งวิธีการที่เราจะทำภารกิจง่าย ๆ ก็คือกลับมาลากสิ่งของในโซนแรกครับ เพราะว่าในโซนแรกเนี่ยลากสิ่งของได้ง่ายที่สุดแล้วนะ แล้วก็เหลืออีก 6 อันฮะเรียบร้อย และสิ่งที่ผมได้ นั่นก็คือ Wait what ไม่เห็นมีอะไรเลย ผมไม่เห็นจะได้เจ้าเต่าเลย ผมรู้สึกว่าเจ้า map นี้เนี่ยน่าจะยัง bug อยู่หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมทำหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็ยัง bug อยู่ ส่วนภารกิจตรงนี้เนี่ยก็น่าสนใจนะ ถ้าเกิดคุณเปิดสัตว์เลี้ยงใหม่อีก 2 ตัว คุณจะได้ช่องสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้น 1 ช่องครับ เอาละมาลองทำภารกิจนี้กันสักหน่อยฮะ เพราะว่าอยากได้ช่องสัตว์เลี้ยงสายฟรีนะ เปิด 3 ฟองราคา 249 Robux ซึ่งแน่นอนเลยว่าผมต้องซื้อนะครับ แล้วก็เปิดแบบ 3 ฟอง ได้สัตว์เลี้ยงที่ไม่ซ้ำกันแบบนี้นะครับ ภารกิจสำเร็จเรียบร้อยอ่าฮะ ผมได้ช่องสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้น 1 ช่องฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะใช้สัตว์เลี้ยงได้ทั้งหมด 3 ตัว กด Equip Bed มาฮะ แวะมาซื้อแผ่นน้ำหนักอันใหม่ครับ ราคา 25,000 Energy แล้วก็เดี๋ยวไปออกกำลังกายดูเหมือนว่าจะออกตรงนี้ได้นะ ได้รอบละ 10 Energy ครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีพลังอยู่ที่ 2,800 เดี๋ยวก่อนนะ ผมรู้สึกว่ามันขึ้นยากพอสมควรเลย และถ้าเกิดผมจะ auto workout โอ้โห 249 Robux ปกติแล้วเนี่ยมันควรจะฟรีนะครับ แต่ว่าเจ้า map นี้คิดเงินนะ เอาล่ะ มาดูกันฮะ พลัง 3,300 สามารถที่จะไปโซนที่ 3 ได้หรือยังนะ และโอ้ไปได้เฉยเลย โอเคฮะ แล้วก็อีกนิดนึง เรียบร้อย ปลดล็อกโซนใหม่โซนห้องน้ำครับ แต่ตรงนี้spin ฟรีเหรอ เคลมฟรีมาครับ แล้วก็หมุน 1 รอบ เรามีโอกาสที่จะได้เจ้าหมีด้วยครับ 0.77%ซึ่งยากมากๆ แล้วก็ได้spin ฟรีมา 2 อันเฉยเลย มามะเจ้าหมี
Nope.
เกือบได้เจ้าหมีฮะ <laughs> คือถ้าเกิดได้หมีมาเนี่ยน่าจะดีใจบ้านแตกแน่นอน และได้กล่อง ผมได้กล่องมาฮะ ซึ่งในกล่องนี้เราต้องมาเปิด เรามีโอกาสที่จะได้ของแต่งตัวแล้วก็ booster นะครับแต่ว่าผมนั้นได้หนังสือมา โอเค <laughs> ปลดล็อกโซนใหม่ฮะมาลองลากเจ้าทิชชู่อันนี้ดูครับ5อันผมคิดว่า ยังไหวอยู่ครับแต่ก็แอบช้านะเนี่ยเอาละงั้น4อันพอครับ4อันแล้วก็เข้าเส้นชัยได้อย่างง่ายดายได้รอบละ 15,000 Energy ฮะภารกิจในโซนนี้คือถ้าเกิดเราทำสำเร็จเนี่ยเราจะเพิ่มช่องในการใส่อุปกรณ์ได้อีก1ช่องถ้าเกิดใครที่เป็นสายทำภารกิจเนี่ยผมแนะนำว่าควรทำมากๆเลยนะและนี่คือสิ่งที่หนักที่สุดในโซนนี้นั่นก็คือชักโครกฮะผมสามารถที่จะลากได้อย่างง่ายดายแบบนี้เลยครับเอาละผมอยากจะลองจังเลยนะปลดล็อกโซนถัดไปดูซิว่าอู้มีลุ้น โอ้เดี๋ยวก่อนผมสามารถที่จะปลดล็อกโซนถัดไปโดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายเลยแม้แต่นิดเดียว Why so easy เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ผมปลดล็อกมาเดี๋ยวก่อนโซนถัดไปคือโซนสุดท้ายเหรอผมรู้สึกว่ามันไวเกินไปหน่อย <laughs> โอเคลองมาเปิดสัตว์เลี้ยงสายฟรีดูครับเปิดมาเลยแล้วกันนะ2ฟองได้เจ้าโซฟามาครับเดี๋ยวก่อนเจ้าโซฟาคือ regen เหรอไม่ใช่ฮะแล้วสีทองทำไมเนี่ย 37% ขอดูพลังหน่อยครับเจ้าโซฟาอันนี้ บวก 60 ผมจินตนาการไม่ออกเลยว่าสายฟรีจะมาโซนนี้ได้ยากแค่ไหน <laughs> ผมว่าน่าจะมายากมากนะเรามาลองลากเจ้าถังป๊อปคอร์นดูฮะถังป๊อปคอร์นน่าจะลากได้สบายๆอยู่แล้วครับและของที่หนักที่สุดในโซนนี้นั่นก็คือเจ้าโซฟาฮะมาลองลากโซฟาและผมก็ลากมันได้อย่างง่ายดายจนไม่น่าเชื่อเดี๋ยวก่อนนะผมมีพลังแค่ 3,300 เองหมายความว่าพลัง 3,300 มันเยอะเหรอและว้าวผมได้ Energy จากการลากโซฟา1อันถึง 20,000 ครับและถ้าเกิดผมลาก2อันอู้ไม่ไหวฮะลากได้แค่อันเดียวนะครับถ้าเกิดจะลากแบบสบายๆแต่ก่อนที่จะออกกำลังกายเนี่ยขอแวะมาซื้อแผ่นน้ำหนักอันใหม่ก่อนนะราคาโอ้ my god นี่คือแผ่นน้ำหนักที่เพิ่ม34เท่าครับราคา 650,000 แต่ถ้าเกิดผมซื้ออันนี้499 Robux ซึ่งโซนถัดไปก็จะมีให้ซื้ออีก ผมจะซื้อดีไหมคือถ้าเกิดผมซื้อด้วย Energy เนี่ยมันก็โอ้โหแพงอยู่นะเอาล่ะผมจะซื้อเจ้าทีวีอันนี้แล้วกันนะ500 Robux อันนี้แนะนำว่าอย่าซื้อตามนะครับเพิ่มพลังในการออกกำลังกาย40เท่านะครับแล้วก็ไปที่โซนนี้มายกน้ำหนักกันฮะ Energy 200,000 มาดูกันว่าผมจะได้พลังมาที่เท่าไหร่ครับตอนนี้ 3,500 3,600 แล้วเงื่อนไขก็เริ่มที่จะกิน Energy เยอะขึ้นเรื่อยๆครับผมออกกำลังกาย1ครั้งเนี่ยใช้ Energy ประมาณ 4,000 ฮะและก็ต้องใช้เยอะขึ้นไปเรื่อยๆ <laughs> โอเคแต่ว่าตอนนี้ฮะหุ่น BennySz ใหญ่ขึ้นได้อย่างชัดเจนเลยและ Energy ผมหมดเรียบร้อยฮะผมได้พลังมาที่ 5,400 มาดูกันครับว่าผมปลดล็อกโซนถัดไปได้หรือยังนะ ตามหลักเนี่ยต้องได้ครับ และดูเหมือนว่าจะได้เรียบร้อย 5,400 ก็สามารถที่จะปลดล็อกโซนสุดท้ายได้แล้วครับ เรียบร้อยครับปลดล็อกสวนหลังบ้านฮะ และโซนถัดไปต้องรออัปเดต นี่ผมปลดล็อกโซนสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ไวมากเลย แต่ลองมาลากสิ่งของในโซนนี้ดูครับ นี่คือเจ้ากองฟาง ซึ่งผมสามารถที่จะลาก1อันได้แบบดูเหมือนว่าจะลำบากอยู่นะเนี่ย ผมเจอบางอย่างที่น่าสนใจครับ ถ้าเกิดผมกดซื้อไข่ที่แพงที่สุดในโซนนี้ หรือว่าไข่สายฟรีที่แพงที่สุดนะครับ ราคา 150,000 Energy เนี่ย แล้วกดซื้อ 1,000 ฟอง เราสามารถที่จะซื้อได้ด้วย Robux ราคา 1,000 Robux ครับ เรียกง่ายๆว่า 1 ฟองเท่ากับ 1 Robux แต่แน่นอนครับว่านี่คือไข่ที่ดีที่สุดเลยนะ เพราะฉะนั้นผมจะลองซื้อให้ดูนะครับ เพราะว่าต่อให้เราได้เยอะเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาสัตว์เลี้ยงมารวมกันได้ เพราะฉะนั้นลองซื้อดูฮะ ได้เจ้าวัว วัวเหรอ อ๋อไม่ใช่วัวฮะ นี่คือเจ้าหมู ผมได้หมูมา 6 ตัว และเดี๋ยวก่อนนะ เพิ่มพลัง 600 ผมรู้สึกเกลือแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อน โอเค แต่ตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะอัปเกรดได้นะ อัปเกรดมาครับ อัปเกรดรัวๆเลยสำหรับใครที่จะซื้อด้วย Robux นะครับ ผมบอกตรงนี้เลยครับว่าเกลืออย่าซื้อด้วย Robux เด็ดขาดนะ คือถ้าเกิดจะซื้อด้วย Robux เนี่ย เอา Robux ไปซื้อไข่ฟองเทพทรูจะคุ้มกว่านะ อันนี้เนี่ยขนาดว่าผมอัปเกรดมาขนาดนี้แล้ว ยังไม่มีตัวไหนมาแทนตัวเก่าผมได้เลย <laughs> โอ้โห อันนี้เกลือมาก สามารถที่จะแทนได้ครับ ว้าว เดี๋ยวก่อน อยู่ๆก็แทนได้เฉยเลย นี่คือเจ้าตัว Epic ครับ ซึ่งอัปเกรดมาเยอะมากๆแล้วนะ ถ้าเกิดเราใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มพลัง 1,600 แล้วก็เจ้าหมูตัวนี้เนี่ยเพิ่มพลัง 1,600 เหมือนกันครับ แล้วก็เจ้าแมลงตัวนี้ 1,200 ก็คือผมได้พลังจากการใช้สัตว์เลี้ยงมา 4,500 เลย ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ ตอนนี้ผมมีพลังอยู่ที่ 10,000 เอาละ 10,000 มาลองลากเจ้าหุ่นไล่กาตัวนี้ครับ ลากแบบไม่สบาย What พลัง 10,000 เลยนะ พลัง 10,000 เนี่ยสามารถที่จะลากกองฟางได้ 2 อันครับ แต่ก็ไม่สบายอยู่ดีนะ ไม่สามารถที่จะวิ่งเข้าเส้นชัยได้ เดี๋ยวก่อนนะ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย โอเคฮะ ผมต้องกลับมาออกกำลังกายแล้วครับ แต่ก่อนที่จะออกเนี่ยต้องมาซื้อที่ยกน้ำหนักอันนี้ก่อน ซึ่งนี่คือที่ยกน้ำหนักที่ดีที่สุดครับ เพิ่มพลัง 55 ราคา 1,000 Robux นะครับ ต้องบอกก่อนว่า game pass เจ้า map นี้แล้วก็สิ่งของเจ้า map นี้เนี่ยราคาแพงมากๆนะ แนะนำเลยนะครับว่าอย่าซื้อตามเด็ดขาดนะครับ เล่นแบบสายฟรีจะดีกว่านะ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมมีพลังแค่ 100,000 มันไม่พออยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็นี่เลย Energy Pack 499 Robux ย้ำอีกครั้งว่าอย่าซื้อตาม <laughs> อันนี้คือผมประหยัดเวลาล้วนๆเลยนะ ซื้อมาเรียบร้อยครับ แล้วก็ออกกำลังกายรัวๆฮะ ได้รอบละเท่าไหร่เอ่ย 55 โอเค ผมลืมไป แต่ว่าเงื่อนไขต่อการ squat 1ครั้งเนี่ย 14,000 เพิ่มไปเรื่อยๆ คือถ้าเกิดผมจะมีพลัง 20,000 ได้เนี่ย ผมต้องใช้ Energy เท่าไหร่ <laughs> ผมน่าจะต้องใช้ Energy แบบ 10 ล้านแน่ๆเลยฮะ
2,000 years later.
ตอนนี้ผมมีพลังอยู่ที่ 15,000 นะครับ ผมจะลองลากสิ่งที่หนักที่สุดในแมปนี้ครับ นั่นก็คือเจ้าพิกอันนี้ และนี่คือผลลัพธ์ <laughs> ผลลัพธ์ที่ไม่ลับท่านผู้ชมฮะผมแทบจะไม่สามารถขยับมันได้เลย นอกจากพิกอันนี้ล้มลงมานะครับ คือถ้าเกิดให้ผมเดาเนี่ย ผมเดาว่าน่าจะต้องมีพลังสัก 5-6 หมื่นถึงจะลากเจ้าพิกอันนี้ได้นะ ซึ่งถ้าเกิดเรามาดู leaderboard ครับ อันดับหนึ่งเนี่ยเขามีพลังอยู่ที่ 42 ล้าน 42 ล้านเลยเหรอ เขาเล่นกันยังไงอ่ะ ตอนนี้ผมเริ่มสงสัยแล้วสำหรับใครที่กำลังมองหาแมพออกกำลังกายแบบยากๆเนี่ยผมแนะนำเจ้าแมปนี้เลยครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมเทพทูไปไม่ต่ำกว่า 4 หรือ 5,000 Robux ผมยังมาได้แค่นี้เลยนะ ถ้าเกิดคุณกำลังมองหา challenge ยากๆ หรือมีเวลาว่างๆเนี่ยผมแนะนำเจ้าแมปนี้เลยครับ สนใจอยากจะลองเล่นเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมครับ ลองกดเข้ามาเล่นกันได้ แนะนำว่าอย่าเทพทูเลยนะ เพราะว่า game pass เอยของเอยมันแพงมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ